ไม่อยากนอนแล้วล่ะตอนนี้
หนูจะวาดรูปอะไรบอกพ่อก่อน
ต้องใช้สีเหลืองสีชมพูแล้วก็ สีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาล แต่หนูว่าตัวใหญ่ไม่เป็นเพราะว่ามันสีอะไรทองทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาเลยลูกเลย
หนูไม่รู้ว่าในจอมันเป็นอย่างไร หนูก็เลยว่าต่อไม่ถูก
อืม
เพราะสีมันดาวน์โหลดยากมากเลย
อืม เอาเริ่ม
หนูว่าได้แต่ตัวเล็กเสมอ
เอาเลยค่ะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไปลูก
แล้วก็สีหัวจะต้องใหญ่หน่อย หัวกลมเลย อ้าย อยู่นั่งสุดไปหรือเปล่าเนี่ยสุขาโซลิตัวน้อย แหม ฟังแล้วก็น่าชื่นใจเลย เริ่มท้องออกขาวๆด้วย นี่แหละที่ยาพันขา
เล็กไปปะลูก
คือ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องรออีกสักตอน อีกสัก
ขยายให้มันใหญ่หน่อยดิลูกจะได้วาดง่าย
ไม่เอา มันตัวเล็กแหละ
ๆโอเคสวยละ
แต่ยังไม่ได้วาดตาเลยอ้าวขาหนูหาย
ไม่ได้หายอ้าวมันอยู่ข้างล่าง เออยังอยู่เรานี่ ตกใจไปได้ <laughs>
หนูไม่รู้ว่าขาหนูหายอ่ะ หนูว่าทิ้งไว้แล้วเสร็จแล้ว หนูไม่รู้ว่าไปโดนตรงนี้หนูก็ไม่รู้อ่ะ ก็
มีปีกเปล่า
คือ มัน สีมันสีน้ำตาลน่ะ น่าใช่แล้วสิ แล้วช่วยเขาดูแลด้วยกันดีนะ
ใหญ่ไปป่ะมือ
เรียกปีไม่ใช่มือดิ
เออปีก เล็กกว่านั้นหน่อยไหม อยู่ได้แล้ว
ได้แล้วล่ะ
อ่าได้แล้วได้แล้วอีกข้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้ใช้สีเหลืองเลย
อืม
ข้าวดาก
อืมให้พ่อทายไหมตัวนี้ชื่ออะไร ยูริป่ะไม่ใช่ ชื่ออะไรลูก
สีน้ำตาล
อ่ะก็สีน้ำตาลเมื่อกี้ทำไปแล้วไง
เอาสีน้ำตาลใหม่เถอะหนานะ
อ่าอ่าอ่า โอ้ ใหญ่ไปป่ะผมอะ
ไม่หรอก
ใช่ใหญ่ไป
ลายมัน
อ่าลายมันอะอ๋อลายพ่อก็ไม่เข้าใจเออใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นลาย พ่อยังไม่รู้เรื่องเลย ล้นขอบไปนิดนึงเปล่าลบออก หรือไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรไงแหละ
อ่าอ่าโอเคหนึ่งตัวละ แล้วมีกี่ตัว
สี่
อีกตัวสีอะไร
สีฟ้า หนูพูดเสียงแอบอะไรแหบแหบแหบ แหบ แหบโอ้
ใกล้กันไปเปล่าเดี๋ยวมือชนกันนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรหรอกอ่าอ่าแล้วแต่
หัวอยู่ตรงนี้ก็ดี น่ะนะ
อืม <laughs> มือชนกันแล้วน่ะ
คือต้องวาดท้องใหม่แล้วล่ะ
อืม ตัวเอียงอะ
ตัวยาวไปหรือเปล่า
<laughs> ตัวยาวไป
ไม่เดินเอียง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าวมันเตี้ยขนาดนั้นแล้วหัว <laughs> แล้วตัวจะไปอยู่ตรงไหนเรา
เออหมู ตัวเล็กไปอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่นะสิ
หันหน้าไปทางนู้นเหรอ
ไม่
อืมอืมอ่ะต่อต่อต่อ
มันทำอย่างนี้ เพราะว่าพวกมันเนี่ยทำแบบเต้นลำหลิงลิง เฮ้ย เพลงนั้นสนุกไหมคุณพ่อ
อืม
เพลงนั้นอะ
อืม
เพลงเขาสุเรีย
อืม
ตลกไหม
สนุก
ตลกเหรอ
อืมได้แล้วลูกสวยแล้ว
ตลก ตลกหนูให้ดู
อืม
ว่ามันตลกแค่ไหน
มันเล็กไปป่ะน่ะ
ต้องให้เบาๆเลยต้องให้เบาๆ
เดี๋ยวรอนี่กัน
เธอรักฉันไหมและเธอไม่ต้องมาเลย ฉันคลี
ท้องขาวป่ะ เดี๋ยวกัน
ก็
เอาสีดำกันก็ได้
ไม่เป็นไรสีขาว
เอาท้องขาวกันนะอ่ะ
ท้องขาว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  สีดำก็ด้วย
ได้ได้ได้ใหญ่ไปเหรอ่ะ
ไม่ ใหญ่ไป เอา
แล้วลายมันเป็นไงตัวที่บอก
ตาไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรนิดเดียว มองบนนะอ่าโอเคเสร็จละ
ทำไมตาไปข้างบนและข้างล่าง
อืมนั่นแหละถูกแล้วเขาเรียกว่ามองบน
มันมองข้างล่างข้างล่างใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว
มันมองข้างบนและข้างล่าง
ใช่
ทำไม
มีปีกเปล่า
คือมีเนี่ย
ปีกจะชนกันไหม จับมือกัน
ใช่
ใหญ่ไป อ่าอ่า จับมือกันโอเค
โอเคแล้วก็เอาสีเก่า
เจ้าสีหน้าเก่านี่ไง ใหญ่ไปอ่ะมือโมมันทึบไปหมดเลย เห็นไหม เอาใหม่เปล่าหรือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
อ่าโอเคโอเคแล้วแต่ชอบหรอก อีกข้างหนึ่ง
หนูยังวาดไม่เสร็จ
ทำไมมันแยกประสาทได้ด้วย มีลายไหมอะสีฟ้าลูกตรงหัวไม่มีใช่ปะ
มี
ลายสีอะไรก็ไม่รู้
หนูไม่รู้เลยอ่ะ
จำไม่ได้เอาวาดไปก่อนวาดไปก่อน
ไม่เป็นไรว่าตัวใหม่โกดี
อืมก็ มีสีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนตัวนี้ยังวาดไม่เสร็จ
อืมอืม
เดี๋ยวก่อน ต้อง
ตรงนี้มีผมใช่ไหม
ไม่ใช่
มีอะไรลูก
เขาไม่แค่ขนเฉยๆ
อ๋อขนขนขนนะ นกก็เป็นขนนะไม่ใช่ผมเนาะ
เนอะ
อืมสองเส้นหรือสามเส้น สองมั้งพ่อก็ไม่รู้เขาจำไม่ได้อ่าสองสอง
สอง
ตัวต่อไป สีอะไรตัวนี้ ชมพู
หนูเขิน
เขินทำไมเล่า
เขินกันเลย เขินกันเลย
<laughs> ว่าต่อว่าต่อ
อย่างนั้นเหมือนเลย
ทำไมมันเตี้ยลงเตี้ยลงทุกทีอะลูก
ไม่ มันตัวเท่ากันอย่างนั้นเลย
เออมันต้องตัวเท่ากันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมหนูว่าเตี้ยลงเตี้ยลง
โอ้โห
ตัวขาใหญ่ไป
ขายาวไว้
อืม หัวสูงอีกหน่อยดิ เตี้ยไปแล้วดูตัวเก่าสิตัวเก่าอยู่ตรงไหนเอาทับแล้ว อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหัวได้ละตัว
ตัวใหญ่เลย ไม่เป็นไรพอตัวเล็กเกี้ยลงก็ได้
อืม
สูงเท่าเงินแต่แมลงตอดได้นะ
อืมอืมปาก
มันหันมาทำอย่าง มันมาทำอย่างเดียวกันแหละใช่ไหม ทำไมมันทำอย่างเดียวกันเลยอะ โบสีเหลือง ไม่โบใหญ่ไป เอาโบเล็กหน่อย ที่การทำ ไม่อยากขนาดนั้นหรอก แค่เรื่องแค่นั้น
เอาใหม่โบ มีโบต้องมีเส้นด้วย เล็กๆหน่อยดิลูก ให้มันเส้นเล็กหน่อยไม่ได้เหรอ อ๋อดอกไม้ใช่ไหม
เขาเนี่ย น่ารักหนูชอบตัวนี้มากเล
อืม
ย ของใช้สีนี้นะ
อืมตา
แล้วก็ใช้สีอ๋อ ไม่ เดี๋ยวก่อนอ๋อทำไมตามอยู่ข้างล่างนะคะ
<laughs>
น่ารัก ตลกไหม ตอบ ไอ้หมู
เสร็จยางท้องอ่ะ ท้องสีอะไร
กลัว
อืมยังไม่เต็ม
เต็มเลย
ปีกปีกปีก
หมู สีเดียวกันแล้ว
อืมสีเดียวกันนั่นแหละ เอาสีเดียวกันไม่ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ ตรงสี เดียวกันไม่ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นปีก
อืมอืมอืม
เหมือนมากเลย เออนะเออนะเออหนู
แขนอีกข้างหนึ่งสีชมพูสิ
หนู พูเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ปีกอีกข้างไม่ใช่แขนเพราะพูดผิด
ปีกพิการ สามแล้วเหรอ สามตัวแล้วก็สี
อืมต้องเลยอีกตัวหนึ่ง ตัวสีอะไร
น้ำตาล
อ่า
หนูลืมผิดไป สีน้ำตาลตัวใหม่
สีน้ำตาลระวังนะเดี๋ยวมันจะผิดสี สีน้ำตาลมันต้องผสมเองอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปโอ้ยเตี้ยอีกแล้วโมนี่ ขึ้นไปอีกหน่อยเออ ชนมือแล้ว <laughs> ห่างอีกหน่อย อ่าโอเคเอาขึ้นมา <laughs> โอ้โหมุดเข้าไปยังไงถึงขนาดนั้นนะขยับมาหน่อย
ก็ตาย อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูว่าทำไม โอ้ยมุดเข้าไปยังไงเรา
อืม
นกตลก ทำไมนกก็ตลกอย่างนี้ ตลกแม่นกตัวนี้ ขาเจ้าปะ
ใหญ่ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยทำสีน้ำตาลอีก
โมอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวสีมันก็ไม่เหมือนกันนะสิอ่า ทำเลย
โมสีเหมือนกันได้
เห็นไหมพ่อบอกแล้วสีไม่เหมือนกัน โอ้โหหนูเก่งขนาดนั้นเลยพ่อยังทำไม่ได้เลยลูก <laughs> ทำสีให้เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้เข้มไป อ่าใกล้เคียงอะเออนั่นแหละโอ้ยโมเก่งว่ะทำสีเหมือนกันได้ด้วย พ่อยังทำไม่ได้เลยนะ
สีอื่นได้ไหม
ได้ สีอื่นได้ละ อ่อนอ่อนอ่อนลงหน่อยหรือจะเข้มขึ้นก็ได้
โอ้ตรงเลย
อ่อนลงหน่อยก็ได้อ่าโอเค เส้นมันใหญ่อะโมมืออะปีกอะมันโมทำเส้นใหญ่จัง อ่ะโอเค มันเป็นปีกเนาะมันก็ต้องใหญ่อย่างนั้นแหละอ่ะได้ได้
ไม่เป็นปลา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 
ปากอ่ะ
เขาทำอะไรกันเนาะ
อืม
1 2 3 4คือฉันชื่อด้วยแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แม่มันด้วยดิ มีแม่ไหม
แต่ว่าแม่มันอยู่ไกลนะ
อ๋อแม่อยู่ไกลใส่ชื่อก่อนว่าเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อก่อน
สีดำ
สีดำ ไม่พอไม่พอเลื่อนมาอีกเดี๋ยวมันไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูต้องเลื่อนมาเขียนข้างหน้าอีกไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอสี่ตัว อ่าตรงนี้เลยเนี่ยเขียนตั้งแต่ตรงนี้เลย ตัวอะไรบ้าง
เอ็มเขา
แล้วก็อะไรอีก
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรล่ะกลมๆ โออ่า
ตัวโอ
ตัวอะไรอีก J
ตัวเจ ตัวเจแล้วก็ตัวไอ
J J แล้วก็ตัว I ถูกต้อง เอ๊ะ J หางยาวขึ้นมาหน่อยลูกหางขึ้นมาหน่อยไม่ถูกแล้วถูกแล้วแต่เติมหางมาหน่อย อ่าหางยาวอีกหน่อยขึ้นมาอีกนิดนึงความขึ้นมาอีกหน่อยเออนั่นแหละลูกพอละ แล้วก็ตัว I
มันไม่ตรง
ไม่ตรงเอาใหม่เอาใหม่ อ่าอ่า
ยาวอีกนิดหน่อย
อ่าอ่าโอเค แล้วก็ตัว I
ตัว I
ลงไปอีก <laughs> มันสั้นไป
หนูไม่รู้ตั
เออให้มันเท่ากันข้างล่างหรอกเออนั่นแหละ
ว
เยี่ยมมากเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ชู แคนไอ
เอาแค่นั้นเลยเหรอ่ะ
เจ้า
แล้วมันโล่งจัง
มันโล่ง
<laughs>